ครับเพื่อนๆครับตอนนี้อยู่บนรถ Toyota Avanza นะครับปี 09 นะครับ เครื่อง 1.5 นะ ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าใหม่แล้วนะ แล้วก็ภายในนะครับ สวยครับสมุดคู่มือพร้อมนะครับรถวิ่ง 140,000 กว่ากิโลนะครับ ตัวเครื่องนิ่งครับ ใช้ได้เลยนี่ครับหน้าปัดเป็นสีแดงนะ อันนี้ ผมมาข้างหลังนะครับ ให้ลูกน้องเช็ดยางหน่อยยางเยิงฝุ่นมันเยอะนะครับ เรียบร้อยแล้วไป เดี๋ยวลอง test ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับ ได้ดูกันเลย เปิดแอร์โอเคครับแอร์เย็นแอร์มี 2 ตัวนะเนี่ยครับมีตรงนี้เนี่ยโอ้โหแอร์หนาวมากเลย แล้วก็อีกตัวเป็นด้านบนนี่ครับนี่นะโอเคไปเดี๋ยวผมไป test ให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับ ขับออกนะครับ ตรงนี้ก็ลูกน้องก็ ใช้ลูกน้องเยอะนะครับเพราะตอนนี้รถเอาเข้ามาเยอะนะครับลูกน้องทั้งทำความสะอาดนี่ก็เป็นที่ขัดสีนะครับ ติดไฟไว้ขัดเคลือบนะครับ เวลาจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ ก็ test เอาไว้ครับเมื่อวานเพิ่งติดเสร็จเมื่อวานเอง นะครับ ก็ให้ลูกน้องมาลองขัดดู นะครับโอเค เครื่องโอ้โหเครื่องนิ่งมากเลยอะสำคัญเนี้ย Avanza คันเนี้ยนะครับ โอเคไม่มี ไปครับ เดี๋ยวลอง test โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ผ่านเลยครับ ใครหาอยู่คุณรีบเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ บางทีนะ เพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดลูกค้าเนี่ยอยากได้เกียร์ธรรมดากันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าขับแล้วมันคล่องเวลาขึ้นเขาเวลาไปนั่งไปไหนนะครับ มาเลยครับคันนี้เนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง เครื่องแน่นมากครับ โอ้โหครับ โอ้โห ไปดีมากอะผมบอกได้เลย Avanza ตัวนี้ผมโอ้โหผ่านมากๆครับขับสนุกนะครับ อยู่ต่างจังหวัดมาดูคลิปนี้เลยนะครับ หารถอยู่โอนเงินครบเต็มจำนวนนะครับ ส่งให้ลูกค้าลูกค้ารอหน้าบ้านเลยนะครับ ส่งหน้าบ้านนี่ครับเกียร์5นะครับคลัตช์ก็เบานะครับสำหรับการขับเนี่ยผมถือว่าเบามาก สมุดคู่มือพร้อมนะครับ แล้วภายในสวยนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเช็ดแล้วก็ขัดทำความสะอาดให้เพื่อนๆนะครับนี่ครับเกียร์4แอร์หนาวแอร์เย็นมาก เย็นฉ่ำเลยครับเนี่ยโอ้โหสบายเลยครับแดดร้อนๆนี่นะครับ แล้วมีแอร์2ตัวเบาะได้3แถวนะ เป็น7ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมไปวิดีโอให้ดูนะครับ ตัวเบาะอีกทีนึงเนาะนะครับ นี่ก็มาลองเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำคัญนี้ผมบอกได้เลยครับ ผ่านครับ ไม่มีปัญหาช่วงลุงช่วงล่างถือว่าโอเคครับ ขับใช้ได้เลยครับ ขับสนุกอะแล้วผมบอกได้เลยว่าเครื่องเขาแน่นมากนะครับสำคัญนี้เนาะเดี๋ยวผมชิดด้านนี้หน่อยเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นไฟแดงนะครับ เดี๋ยวไปติดไฟแดง ก็เดี๋ยวจะยูเทิร์นกลับตรงนี้เลยเพราะไฟแดงช่องเขาจะเล็กนะครับโอ้โหเครื่องแน่นมากนะครับคันนี้จบครับท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็มาได้เลยครับนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ถือว่าผ่านมากเลยครับภายในผมถือว่าสวยนะพรมได้เป็นพรมกระดุมด้วยนะครับ สมุดคู่มือของเขาพร้อมหมดเนาะเนี่ยครับแอร์ด้านหลังเย็นมากครับ ได้ยินเสียงแอร์เลยครับ พัดลมแอร์ทำงานปกติทุกอย่างนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขับง่ายครับสำหรับคันนี้นะใครกำลังมองหาอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องห่วงครับเอารถเกียร์ธรรมดาไปใช้ผมบอกได้เลยสบายใจนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเกียร์แน่นอนนะครับแต่มาซื้อรถที่ผมนะที่ประพบยิ่งรวยท่านก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเครื่องเกียร์นะครับในเบื้องต้นผมดูให้ท่านอย่างเต็มที่นะครับนี่คือการไม่หมกเม็ดดูให้อย่างเต็มที่เลี้ยวสุดไม่มีดังนะเมื่อกี้กับรถเลี้ยวให้สุดเนี่ยครับลากเกียร์โอ้โหขับแบบ เนี่ยมันพุ่งมันไปดีมากอะครับมันโอ้โหแบบ เป็นรถที่ผมถูกใจมากดีกว่า Avanza คันนี้นะครับใครอย่างที่ผมบอกเลยใครกำลังมองหาเกียร์ธรรมดาอยู่ต่างจังหวัดมาเลยครับคุณนะครับเข้ามาดูที่คลิปติดต่อผ่านเซลล์เลยใครต้องการหาอยู่นะผมบอกว่าจบครับตั้งศูนย์นิดเดียวนะครับแค่นั้นเองขับดีมากครับนะครับโอเคฝากไว้หนึ่งคันนะ Avanza สีสันสวยเงางามเกือบเต็มคันเดี๋ยวผมวิดีโอตัวสีให้ดูข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับติดตามดูทางเฟซกันนะกดติดตามที่ Facebook ประพบยิ่งรวยนะครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ